สวัสดีครับ ผมนายจิรพงศ์ ทับตรงนะครับ วันนี้จะมาทำแลบที่ หก กันนะครับ จากข้อ หนึ่ง เลยนะครับ จงเขียน query เพื่อแสดงชื่อแผนกและจำนวนพนักงานที่อยู่ในแผนกนั้น เขียนได้ตามนี้นะครับ select department name count first name ก็คือจะนับชื่อของชื่อจริงของพนักงานนะไอชื่อแรกของพนักงาน จาก from จากที่จาก M จาก department employee นะครับ where ที่ไหนก็ที่ department ไอ ดี เท่ากับ department ไอ ดี group by department name department ไอ ดี order by department ไอ ดี นะครับ เมื่อรันออกมาแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ ก็จะมี ก็จะมีแผนก admin administration marketing purchasing human อะไรตามนี้นะครับ มีอยู่ สิบ สิบเอ็ด แผนก ซึ่งจะนับแต่ละแผนกก็จะได้ตามนี้นะครับ admin หนึ่งคน marketing สองคน ตามนี้เลยนะครับ โอเค งั้นไปดูโจทย์ข้อ สอง กันเลย ข้อ สอง จงเขียน query เพื่อแสดงชื่อผู้จัดการและจำนวนพนักงานที่เป็นลูกน้องของผู้จัดการ ก็จะใช้คำสั่ง select employee ไอ ดี ก็คือให้โชว์ employee ไอ ดี ขึ้นมา first name แล้วก็นับจำนวนพนักงานทั้งหมด ให้ดูว่าพนักงานตัวนี้เป็นใครนั่นเอง ไม่ใช่ดิ เพื่อดูว่าพนักงานเป็นลูกน้องของใครเออจากจากไหนก็จาก employee ไง Join employee worker employee manager นะครับ อันนี้ เขียนเป็นง่ายๆแล้วกัน W โอเคก่อนแป๊บนึงใช้เยอะไปเมื่อรันออกมาแล้วก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็จะเอ่อนับ employee ไอ ดี หนึ่งร้อย first name Stephen ก็คือ หนึ่งร้อย employee ไอ ดี หนึ่งร้อย คือ ไอ ดี ของเอ่อผู้จัดการนะครับ ชื่อจริงชื่อ Stephen มีลูกน้องทั้งหมด สิบสี่ คน อันนี้ก็จะเป็นเป็น ไอ ดี หนึ่งร้อยหนึ่ง ชื่อนีน่า มีลูกน้อง ห้า คนนะครับ โอเค ต่อไปโจทย์ข้อที่ สาม นะครับ จงเขียน query แสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายใน หนึ่ง ปี ให้พนักงานทุกคนที่ทำงานในแผนกที่มีที่ตั้งในประเทศแคนาดา จะใช้คำสั่งนี้นะครับ select sum salary สิบสอง คูณ สิบสอง ก็คือเงินเดือน สิบสอง เงินเดือนคูณ สิบสอง ก็คือเอ้ salary คูณ สิบสอง ก็คือเงินเดือนทั้งหมดใน หนึ่ง ปีนั่นเอง หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน แล้วก็ผมก็ตั้งตรงนี้เป็น one year salary นะครับ city department name country name from employee Join ที่จะดึงมาร่วมด้วยก็ department บนคำสั่งนี้นะครับคำสั่ง join on ก็คือการเอาไปการรวมการรวมคำสั่ง สาม คำสั่งขึ้นไป การรวม table สาม table ขึ้นไปนะครับเออการรวมคอลัมน์ดีแงะโอเคครับ อันนี้เราก็จะมีการรวมเอ่อ table employee column column employee column department แล้วก็ location นะครับ ตามด้วย country เราจะใช้ สี่ ทั้ง สี่ ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจากไหนจาก employee แล้วก็ดึงข้อมูลจาก department มาด้วย แล้วก็ดึงข้อมูลจาก location แล้วก็ดึงข้อมูลจาก country location ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่พนักงานทำอยู่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนในประเทศแคนาดา Join country country ก็คือประเทศ ประเทศที่ตามโจทย์นะครับ ที่ถามว่าตั้งอยู่ในเอ่อทุกทุกคนที่ทำงานในแผนก ทุกคนในแผนกที่มีที่ตั้งในประเทศแคนาดา ใช้คำสั่ง country เพื่อดึงประเทศแคนาดาออกมา where ที่ไหนก็คือประเทศที่ประเทศแคนาดานะครับ Group by city department name department country name นะครับ เมื่อรันออกมาแล้ว ก็จะได้ตามนี้ เงินเดือนใน หนึ่ง ปีที่ต้องจ่ายให้พนักงานที่อยู่ในเมืองโทรอนโตมีอาชีพเป็น Marketing นะครับ ในประเทศแคนาดาทั้งหมด สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง โอเคครับ จากโจทย์ก็มีแค่ สาม ข้อนี้นะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ